สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มาดึกหน่อยนะท่านผู้ชมนะครับ ฝากชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแบงค์ด้วยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับท่านผู้ชมนะครับ2ถาดนะท่านผู้ชมราคาเบาๆเลยนะครับ ค่าจัดส่งนะครับ70 บาทมาเหมานะครับ รับ10ต้นก็70 บาทนะครับ นี่นะท่านผู้ชมนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์ทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนะท่านผู้ชม เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปที่ต้นแรกกันเลย แววมายุรานะครับ ต้นนี้สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์พาไปชมแม่พันธุ์นะ แววมายุราต้นนี้ให้อยู่ที่ เอาไป60 บาทพอนะท่านผู้ชม60 บาท ดาวเคียงดินนะครับ ต้นโตสวยมากๆนะต้นโตสวยมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะครับ นี่เดี๋ยวเบาแสงก่อนจะได้เห็นจุดชัด น้องมีจุดแบบนี้นะครับ เป็นจุดสีแดงๆนะ สวยมากๆนะครับ70 บาทนะ ใบบอนนี้อาจจะเป็นใบบอนทรงไทยนะครับ เป็นบอนเก่านะท่านผู้ชมนะครับ เอาไป50 บาทพอนะ ดาวเคียงดินนะครับ มัคควานนะครับ เอาไป40 บาทนะท่านผู้ชมมี2กระถางสุดท้ายนะ มัคควานกระถางละ40 บาทนะท่านผู้ชม นี่ไซส์ขนาดนี้นะครับมัคควาน นี่นะ40 บาท จอมทัพนะครับ ต้นไซส์ใหญ่สวยใบแดงมันเงานะท่านผู้ชมนะครับ เอาไป50 บาทนะครับ ดาวเคียงดิน50 บาท ต้นนี้ชื่อว่ามนเทียนทองนะสวยมากนะครับน้องแบงค์ขออยู่ที่99 บาทนะครับมนเทียนทองบอนเก่านะสวยมากๆนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้นารายณ์เรืองภพนะท่านผู้ชมนะครับนี่สวยมากๆมีอยู่3ต้นในกระถางไม่รู้มีหัวหรือยังนะจะให้ดูแม่พันธุ์นะครับนี่ท่านผู้ชมนะครับนารายณ์เรืองภพดูฝั่งนี้นะครับน้องจะแบบปลาย นะเดี๋ยวจะให้ดู นี่อันนี้ใบนี้เห็นชัดหน่อยนะครับน้องจะไม่มีกระดูกนะไม่มีกระดูกขาวนะท่านผู้ชมนี่ กระดูกน้องไม่ขาวนะครับนารายณ์เรืองภพนะครับเดี๋ยวตอนโตเนี่ยก็จะกัดสีแบบนี้ สวยมากๆครับ บางคนอาจจะยังแยกไม่ออกนะอันนี้ แม่พันธุ์เหมือนกันนะท่านผู้ชม นี่นะครับ น้องแมงขายแค่เหลือกระถางสุดท้ายแล้วมั้งครับนี่ เอาไปสาม ต้น เอาไป120นะครับ เหลือต้นเดียวแล้ว ชายชนนะครับ70 บาทนะท่านผู้ชมป้าย หนึ่งใบนะครับสวยมากๆ ต้นนี้นะครับไซส์กำลังน่าเลี้ยงเลยนะท่านผู้ชมมี2ต้น เอาไปต้นละ70 บาทนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับท่านผู้ชมใบน้องจะแบบขาวเปื่อๆนะครับ นี่จังหวัดหนองคายใครอยู่หนองคายนะท่านผู้ชม หรือว่าใครอยากเอาไปเลี้ยงเพื่อสวยงามนะครับ70 บาทนะครับราคาเบาๆเลยท่านผู้ชม จังหวัดหนองคายนะครับ หนุมานต้นนี้ <coughs> หนุมาน เข้าเฝ้านะครับท่านผู้ชมนี่เข้าเฝ้า ใบชมพูนะครับหางยาวแบบนี้นะครับ เอาไปต้นละ50 บาทนะครับนี่ จังหวัดกระบี่นะครับท่านผู้ชม50 บาท ต้นนี้หยกจักรพรรดินะครับท่านผู้ชม เอาไปต้นละ80 บาทนะครับ ใบสวยงามนะท่านผู้ชม หยกจักรพรรดิใบใหม่เปิดด่างมานะครับ ต้นนี้นะครับชื่อว่าม่านนางพิมพ์นะครับท่านผู้ชมเอาไป50 บาทพอนะครับ โหต้นนี้ ใบใหม่มีตำหนินะเอ้อันนี้หลอดใหม่หลอดใหม่ นะครับหลอดใหม่สวยนะครับใบนี้มีตำหนินิดนึงนะครับชื่อว่า เทพอักษรานะครับต้นนี้ขอ100 บาทนะครับท่านผู้ชม สุดปรารถนาแผงนะครับ50 บาทนะครับ พญาศรีสาวพาสนะครับ50 บาทนะ ท่านผู้ชม พญาศรีสาวพาสนะครับ เป็นบอนเก่านะ ใบใหม่น้องจะป้ายเขียวนะครับนี่หลอดเขียวออกมาแล้วณเมืองนนท์นะครับ ใบป้ายสวยเลยนะท่านผู้ชม เอาไป200 บาทนะท่านผู้ชมณเมืองนนท์นะครับ9ทับป้ายนะท่านผู้ชมนี่ ใบป้ายเดี๋ยวพาไปดูแม่พันธุ์นะครับ9ทับ9ทับต้นนี้นะครับขออยู่ที่150 บาทนะครับท่านผู้ชม นี่9ทับ ต้นนี้เศรษฐีพันล้านนะครับเอาไป80 บาทนะครับเศรษฐีพันล้านโอ้โหด่างด้วยนะ ไม่รู้ราคาเล่นหากันเท่าไหร่นะท่านผู้ชม น้องแบงก์ก็ไม่ค่อยได้ติดตามราคานะท่านผู้ชม มงคลทรัพย์นะครับ50 บาทนะครับ นพเก้าต้นนี้ใครสนใจนะครับเอาไปอยู่ที่150 บาทนะครับนพเก้าสวยมากนะท่านผู้ชมนี่ ครับ เดี๋ยวน้องแบงค์พาไปดูแม่พันธุ์นะครับ นี่อันนี้แม่น้องแบงค์นี่คนดูแลบอนสีนะครับตอนน้องแบงค์ ไปทำงานนะครับ อันนี้เป็น ลูกๆนะครับท่านผู้ชมนี่ พร้อมที่จะเอาไปตั้งแม่นะครับ เลี้ยงไว้ในนี้ อันนี้เป็นตู้ตั้งแม่พันธุ์น้องแบงค์นะครับ นี่ เดี๋ยวนี่ครับ พรเจ้าสัวนะท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแม่พันธุ์ดีกว่า ว่ามีต้นอะไรสวยๆกันบ้างนะครับ อ๋ออย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ ก็ ไปดูบอนสีสวยๆนะครับ ยามค่ำคืนกันก่อนนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เนี่ยครับ ถ้าเลี้ยงในตู้เนี่ยก็ตู้มันขาดหมดแล้วน้องแมงไม่ได้เย็บเลยนี่ มันจะละหัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ นี่ครับขึ้นมาใหม่ก็สวยใบใหม่เขาบอกว่าใบใหม่จะสวยกว่าใบเดิมนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมอันนี้น้องแมงจอหมดเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยขึ้นมาใหม่หมดเลยนะใบบางคนนะครับ ลูกค้าตกใจนะ ว่าเหลือ <coughs> จะตายไหมอะไรแบบนี้ครับ ไม่ตายนะครับ ขึ้นมาใหม่ อันนี้เป็น ไซส์ตู้แม่พันธุ์น้องแบงค์นะครับ นี่ อันนี้ต้นพี่เศรษฐีพันล้านเมื่อกี้นี้นะท่านผู้ชมนี่ต้นพี่ ต้นพี่ก็คือผ่ามาพร้อมกันนะท่านผู้ชม <coughs> นี่นะครับ อันนี้เป็นตู้แม่พันธุ์ อันนี้แม่พันธุ์มนเทียนทองนะครับ นี่ท่านผู้ชมนี่น้องแบงค์ขายไป หนึ่งต้นนะท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครสนใจก็มีแบ่งปันอยู่หลายต้นนะครับ มนเทียนทองนี่นะ อันนี้แม่พันธุ์นะครับนี่ สีส้มๆนะครับ นี่สวยมาก อันนี้เป็นแม่พันธุ์นะท่านผู้ชมนะครับ <coughs> นี่ครับ อันนี้พร้อมผ่าหัวแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้องแบงค์เอาจะนำมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับ นี่ วันนี้ไปชมบอนสียามค่ำคืนกันนะครับ แม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์น้องแบงค์ต้นนี้นะครับ เป็นแม่พันธุ์แววมยุรานะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับ ต้นแม่สวยมากนะครับ อันนี้ที่น้องแบงค์เลี้ยงในตู้เนี่ย เพื่อแบบอบให้น้องแบบโตไวๆนะครับท่านผู้ชมนี่ แบบน้องแบงค์ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ แต่เอาน้ำเนี่ยหล่อ กระถางไว้ตลอดนะครับ นี่ท่านผู้ชม เพื่อป้องกันพวกแมลงพวกอะไรด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น สุก นี่นะครับ สุขีพจัดทับนะท่านผู้ชมใบออกจะส้มๆสวยมาก ส่วนต้นนี้น้องแบงค์ไม่ทราบชื่อนะครับ นี่ อันนี้เป็นแม่พันธุ์น้องแบงค์นะครับ น้องแบงค์ไม่ได้ขายนะท่านผู้ชมนี่ สวยมากๆนะครับ อันนี้นางรากสดนะครับ นางรากสดก็มีแบ่งปันอยู่นะ นี่ครับ นี่น้องแบงค์ชอบตั้งแม่นะครับใครชอบบอนสีมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ ให้น้องแบงค์หน่อยนะครับเพื่อดันคลิปน้องแบงค์นะครับนี่อันนี้นี่กำลังตั้งแม่นะครับนี่กำลังตั้งแม่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องแบงค์จะมาอัปเดตให้ชมว่าจะมีเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะท่านผู้ชมนี่ กำลังตั้งแม่อันนี้นพเก้านะครับ นี่ครับนพเก้า อันนี้ณเมืองนนท์นะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าใครจะ อบกระโจมก็จะโตเร็วกว่านี้นะขังเดี่ยวเลยนี่ครับ อันนี้เป็น9 ทับนะท่านผู้ชมนี่ เป็นต้นเดียวกันกับที่น้องแบงค์ขายนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้มาตั้งแม่นะ เดี๋ยวไปดูตู้ นี้กันบ้างนะครับตู้นี้ก็เพิ่งผ่าหัวไปนะท่านผู้ชม นี่ครับใบใหม่ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะนี่ถ้าละหัวไปนะครับ นี่อันนี้ ใบใหม่ขึ้นมาต้นนี้ ใบใหม่ด่างด้วยนะท่านผู้ชม ต้นนี้ก็ขึ้นมาใหม่เป็นใบด่างนะครับ อสงไขยนะท่านผู้ชมนี่ ผ่าไปแล้วนะครับพร้อมที่จะมาจำหน่ายให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้มาแบ่งปันกันนะนี่ครับ อันนี้ชอบมากเลยนะครับนี่ตัวนี้เขื่อนป่าสักนะท่านผู้ชม รอได้เลยนะรอได้เลยนะครับต้นสีแดงๆนะครับนี่ อันนี้ก็รอได้นะครับ หนุมาน <coughs> ครับต้นนี้ก็เป็นหนุมานประสานกายนะครับท่านผู้ชมนี่รอแบ่งปันได้เลยนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้อสงไขยนะครับ อันนี้ น้องแมนก็ลืมชื่อไปแล้วมีเยอะมากนะ บอนสีหลายสายพันธุ์นะครับ เยอะมากๆนะครับอันนี้เกาะเกร็ดนะ อันนี้ น่าจะเป็นซับพูนผลนะครับต้นนี้นะ โอเคนะ อันนี้นพเก้านะครับโอเคนะครับใครชอบบอนสีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องน้องแบงค์ด้วยนะครับวันนี้น้องแบงค์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับลาไปกับภาพบอนสีสวยๆนะ นี่ครับ เดี๋ยวโฟกัสก่อนนี่ครับ สวัสดีครับ